ยดเบียนทางกายเบียดเบียนทางวาจาซึ่งมันเริ่มมาจากการเบียดเบียนทางใจใช่ไหมซึ่งมันก็มาจากเหตุคือสัมผัสสัมผัสทางตาไปกระทบกับเรื่องที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่สัมผัสทางหูไปได้ยินเสียงที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจสัมผัสทางจมูกทางลิ้นทางกายพอกระทบปั๊บเนี่ยเกิดเวทนาขึ้นเพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาพอเกิดเวทนาที่ไม่ชอบใจก็เกิดตัณหาความอยากไปเรื่องอกุศลไปแล้วเห็นนะธรรมชาติเหล่านี้จะไหลไปอยู่ในจิตของเราหมดเลยเราจึงต้องมาฝึกจิตไงให้จิตตั้งอยู่ในกุศลให้มาก